กลุ่มผู้ชุมนุมที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณก็เคลื่อนขบวนจากกระทรวงการคลังไปยังศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะแล้วนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณชมพูนุชภัทรขจีค่ะคุณชมพูนุชคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสศิชาค่ะนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกลุ่มต่อต้านพรบนิรโทษกรรมและต่อต้านระบอบทักษิณได้นำมวลชนจำนวนมากนะคะเคลื่อนตัวไปยังถนนพระรามที่ 6 มุ่งหน้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อที่จะไปสู่ราชการแจ้งวัฒนะนะคะโดยจะมีการเรียกร้องให้ข้าราชการนั้นหยุดทำงานและเข้ามาเป็นแนวร่วมต่อต้านระบอบทักษิณค่ะ โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณได้ประกาศบนเวทีปราศัยว่าจะนำมวลชนไปยังศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะด้วยตัวเองโดยไม่กังวลว่าจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวซึ่งการเคลื่อนขบวนครั้งนี้นะคะก็เพื่อเรียกร้องให้ข้าราชการหยุดงานและร่วมต่อต้านระบอบทักษิณขณะที่ผู้หญิงผู้สูงอายุและเด็กก็ให้ปักหลักรักษาเวทีกระทรวงการคลังเอาไว้โดยเส้นทางการเคลื่อนขบวนค่ะเริ่มต้นที่ถนนพระรามที่ 6 มุ่งหน้าสู่ถนนวิภาวดีรังสิตเคลื่อนผ่านปตท.สำนักงานใหญ่แล้วเลยไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษไปสิ้นสุดที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะซึ่งเป็นหัวใจหลักสำคัญของรัฐบาลซึ่งขณะนี้ขบวนนั้นได้เคลื่อนตัวออกไปแล้วโดยมีการผู้ชุมนุมคอยอารักขาความปลอดภัยให้กับนายสุเทพอย่างแน่นหนาล่าสุดนะคะขบวนได้เคลื่อนตัวผ่านหน้าปตท.สำนักงานใหญ่ซึ่งอยู่ติดกับกระทรวงพลังงานแล้วค่ะโดยทางปตท.ได้มีการประกาศให้พนักงานนั้นกลับบ้านได้และมีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยโดยรอบพื้นที่เช่นเดียวกับที่ศูนย์ราชการแล้วก็ DSI นะคะที่มีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่นั้นทำงานกันตามปกติค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณสศิชาคะ
ขอบคุณค่ะคุณชมพูนุชค่ะขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมจากเวทีต่างๆก็ได้เคลื่อนขบวนไปยังกระทรวงเป้าหมายแล้วค่ะไปต่อกันที่ศาลากลางจังหวัดตรังและพังงานะคะขณะนี้ปิดทำการแล้วหลังผู้ชุมนุมปิดล้อมส่วนที่นครศรีธรรมราชก็มีข้าราชการถูกผู้ชุมนุมล้อมอยู่ภายในส่วนอีกหลายจังหวัดสั่งปิดประตูทุกจุดและระดมกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยขณะที่สนามราชมังคลาแกนนำนปช.ขึ้นเวทีปราศัยอีกครั้งยืนยันจุดยืนไม่นำผู้ชุมนุมไปปะทะเด็ดขาดพร้อมขอให้รัฐบาลดำเนินการตามกฎหมาย